โอเค ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะ พี่คือ
สวัสดีค่ะ ชาวบ้านมันหย่อนแสนพันทุกคนนะคะ วันนี้นะคือเพิ่นนะมรณภาพเนาะจะเอาอะไรไม่จะเอาวาดดูแลไอ้ในวัดมันมันหย่อนเนาะแล้วก็มีโรงทานพระจักมีแต่คนใจบุญสุนทานทางเหมือนแม้จะเป็นเพศชายเห็นไหมก็ยังมีบุญนี่เฮียแจ็คนี่เห็นไหมนี่ทองเส้นเท่าที่กอยนี่
ค่ะ
โอ้ยหาเว้า
ไหนไหนไหน
ดูสิ
ทองปลอมทองปลอม
ของ
ไม่ปลอม
ของปลอม
ของปลอมจ้าของปลอมจ้า
ค่ะไม่ใส่ไม่ปลอมเพราะว่า มีใจมีใจศรัทธา
แต่มาทำด้วยใจ
เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นว่าน้ำโคกแล้วนะโอ้ยใส่จริงลิงอยู่
ค่ะ
น้ำใสใจจริงลิงนี่ก็นี่แหมนอันเล่าข่าวเด้อนี่เด้อเป็นน้ำอันสไปเอามาใหม่บ้านมันย้อนนะมีแต่คนมีใจบุญทางเหมือนราสังเฮ
นี่ไงนี่ไงทีมงานทีมงานผมนี่ทีมงานผมนี่ทีมงานผมพูดแล้ว
ศรีนคร ทีมงานของเพื่อนนะนี่ได้นี่
ครับผม
อันนี้ทีมงานอะไร
เออทีมงาน
ทีมงานอะไร
เออ
ทีมงานอีหยังซื้อทีมงานหยัง
น้ำ ทีมทีมงานอะไรแล้วก็แล้วแต่ว่าเราเจ๊นี่มาได้มาทำโรงทานที่วัดบ้านมะหย่อนเพื่อให้พี่น้องเดินทางไปมานี่ได้ดื่มน้ำเย็นๆเพื่อว่าแก้กระหาย วันนี้นะมิจะเอาบุญทั้งหมดเลย
แล้วย่างมาทางนี้ผมด้วย
เออ
ผมด้วย
บุญบุญนี่เพื่อเอสก็ได้เพื่อไม่เอสก็ไม่ได้ เอาไปไม่ได้เนาะขอให้น้องแจ็คเบียนสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเด้ออายุบันขวัญยืนเพื่อนได้แม่น้อยไม่ลูกเลยนะ
โอ้
อะไร
ยจะแม่นเว้าเนาะ
ขอทีมงานเด้อเอามาด้านนี้ก่อน มาด้านนี้โซนนี้ก็คือ น้ำอันนี้น้ำมีน้ำอะไรบ้างคะ
โอเลี้ยงเก๊กฮวยค่ะ
เออโอเลี้ยงเก๊กฮวย นี่ ดูกล้องนี่นี่กล้องเขาจะออกช่องเจ็ดสี
อยู่ดีไม่แห้งครับ
เออเอามามามาทางนี้ทางนี้ อันนี้คุณยาเออมาข้างในเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
คุณยาก็มีใจศรัทธามีบุญ พวกนี้ได้เอ็ดบุญล้านหลายได้สองสามคนเนี่ย
จากไหน
ขอ
เออ
คะนี่
ประกาศ
มีแตะบุญข้าวกล่อง
จากไหนคะ
ประชาสัมพันธ์
พะโล้น้ำดื่ม
อืมแสนพัน
เพื่อเป็นโรงทาน
เจ้าภาพ
ชาวบ้านมัดหย่อนสร้างแห่นาทำกุดจิม
ทอดถวายผ้า บางสกุลชุดที่หนึ่งนะครับ
บ้านศรีนครมาเมดเลยเห็นมาเอ็ดบุญโรงทานเด้อมานี่ของอาจารย์มานี่
ผู้ใหญ่วารีแสนเจียม อยากให้นั่งเป็นเก้าอี้อีกแถวหนึ่งต่างหากนะครับ
มาซุ้มนี้ก็คือ ของอาจารย์
เพราะว่าเราจะได้ให้
ของอาจารย์สมเกียรติแซ่หูเด้อนี่เด้อมีส้มตำ
ปัจจัยไว้เลยนะครับเราจะไม่ได้อ่านรายชื่อท่านออกมาทอดอีก
มีข้าวเหนียวหมูยออาจารย์สวัสดีจ้านี่เพิ่นจิตเจองามในเอ็ดบุญเอ็ดทานเด้อบุญที่เด้อขอให้ได้ยินเพิ่นมาเมดเลยบุญนี่อาจารย์เนี่ย ทั้งผัวทั้งมีครอบครัว
หล ผู้ใหญ่วาลีแสนเจียม
อายุบันขันยืนเด้อจ้าเด้อ
หล
นะ
ผู้ช่วยวิชัยรอดคลองตันผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ศรีดาสจสันสวาน
เอามามาร้านนี้น้องตู่ ของน้องตู่ลูกสาวคุณตู่ใช่ไหมคะ ค่ะคนสวยอันโลกท่าเนี่ยมากก็เพื่อจ้า
ผู้ใหญ่ ใหญ่ชนะบุญเยือง
โอ้พี่ทีมีน้ำอันยกขึ้นหน่อยค่ะยกขึ้นหน่อย
รองนายกอวยพรชนะเคน
นี่
คุณครูธนานุ่มนวล
เออนี่โรงทาน โรงทานมันเป็นยอดนะมีแต่คนใจบุญมีแต่คนใจบุญสุนทรทานร่างเหมือนเพราะว่าการทำบุญนี่
รองนเรศสวนโศก คุณสุภรัตน์โกศลผอบขสตแสนพัน
เออการทำบุญนี่ทำด้วยใจ
และคุณครูเลื่อมใสอวยพรเลขานายกอบตครับ
เออ ใจใสศรัทธาเนาะเออทำบุญนี่เนาะ
นั่งเป็นแถวต่างหากหนึ่งแถวเลยนะครับ
ไม่ไม่ไม่เพิ่มบังคับ ไม่มีการบังคับทำบุญเอามาโซนนี้หมดแล้ว คุณแม่หมดได้ยังคะ
หมดแล้วค่ะ ดูหม้อไหมคะ
ดูสิคะอายุวัฒนะทำบุญหน้าตาสวย เพราะเขาทำบุญ คนที่ทำบุญจะหน้าตาใสสวยอย่างนี้แหละค่ะ ปากแดงแจแววอยู่นะคะอยู่บ้านเลยจ้า
บ้านดอนนางหง
เออ ดอนนะหงกับมาฮอตทีนะคะ อันนี้คุณตู่ค่ะน้องตู่กับลูกสาวเนี่ยคนเอสบุญเนี่ย
ค่ะสวย คุณแม่กับลูกสวย
เออผู้ที่จิตใจบุญสุนทรท่านทั้งเบิดเลย ขอขอบคุณเด้อที่มาเอ็กโลทานถนนยอดเด้อจ้าเด้ออายุบ้านขวัญยืนนะจ๊ะเมื่อทำมาค้าขายจงได้คล่อง ให้รวยทองรวยทองจงผ่องสี อย่ารู้ทุกข์อย่ารู้จนคนโลกี ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะจ้าสวัสดีจ้า คนสวย
เอาแค่นี้บ้าบ่อีกบ้า
แถวเดียวแถวเดียวที่เหลือไม่
เอาแค่นี้ก่อนเลยแล้วสวยแล้ว
จ้า
ต้องเดิน
ขอบคุณค่ะ
ดำไหม มีถุงดำไหมเอาถุงดำไหมครับ